แนะนำตัวกันหน่อย
ผมเพชรบุญมีครับลูกบุญมีครับ
อ่ะ วันนี้ร้อยยี่หกนะเกี่ยวกับช่างผ่านฉลุย
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ค่ายลูกบุญมีครับ
ที่จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ซ้อมกี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์กว่าครับ
กะเกตแก้วเราเคยชกกับเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคย เราเป็นมวยพื้นเพมวยยังไง
ตอนมาเตะขา
อ๋อแล้วคู่ต่อสู้เห็นไหมคลิปเขาไหมส
เห็น
สไตล์ยังไง
มวยเขาอะ
มวยเข่านะคิดว่าถ่ายรูปยังเนี่ย
ยังแล้วครับ
คิดว่าใครสูงกว่า เราสูงแล้วเขาสูง
เขาใหญ่กว่า
เขาใหญ่กว่าใช่ไหมเอาน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
หกสิบ
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยหกสิบสามครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงานชกที่ไหน
ก็ชนะน็อกครับ
ที่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์และก่อนหน้านั้นอีกไฟต์เป็นไง
ราชดำเนินชนะน็อก
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยยี่สิบเก้า
สวัสดีครับผมเกล็ดแก้วเอ่อแทนเตอร์ครับ
เอาเออเอาขายน้ำแข็งก่อน
ใจเย็น
เอาแนะนำตัวอีกทีนึง
สวัสดีครับผมเกล็ดแก้วแทนเตอร์ครับ
อ่าศักดิ์อินเตอร์ รอบนี้เห็นว่าไปซ้อมอยู่ไหน
ใช่แทนเตอร์ครับพี่น้องครับผม
ที่ระนองนะ เป็นเอาเราซ้อมมากี่วันรอบนี้
เดือนครับ
เดือนหนึ่งเราเคยเจอกับคู่ชกไหม
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปเขาไหม
เคยแล้วครับ
เขามาสไตล์
เอ่อหมัดศอกครับผม
ของเรานี่ประเภท
เข่าครับ
เมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
เมื่อเช้ามาเกินสองปอนด์ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยสามรอบอะนะ
ครับ ครับ
ร่างกายตอนเย็นนี่คิดว่าฟื้นทันนะเอาเราสูงเท่าไหร่สูง
คุณทานครับ ร้อยเจ็ดสาม
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ร้อยเอ้ยไม่ใช่หกสิบเอ้ยหกหกเอ็ดหกสิบครับหกสิบเอ็ด
เอาล่าสุดผลงานเป็นไง
เย็น เอ่อชนะน็อกครับ
ที่ไหนที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกเหมือนกันครับ
วันนี้ร้อยยี่หกกัน
ครับ
เวทนี้โอเค
ครับ
และก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไงผลงานดีไหม
ก็ชนะน็อกเหมือนกันครับ
ชนะทั้งหมดเลยชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
สี่ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
เอ่อระนองครับ
อ่ะฟ้าคนระนองเชียร์นะวันนี้
เอ่อฝากผมแม่พี่น้องชาวระนองนะครับฝากไปกำลังใจ แล้วก็ให้ผมประสบความสำเร็จด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคโชคดีน้องชายโชคดีครับผม